นางฟ้าศูนย์พักคอย เกรซ พัชร์สิตา ปลื้มใจผู้ป่วยโควิดเซอร์ไพรส์วันเกิด นับเป็นดารานักแสดงสาวที่อุทิศแรงกายแรงใจเพื่อสังคมอย่างแท้จริงสำหรับเกรซ พัชร์สิตา อธิอนันตศักดิ์ซึ่งเจ้าตัวนั้นได้ปฏิบัติภารกิจสำคัญเพื่อช่วยสังคมอย่างมากมายโดยไม่ได้รับค่าตอบแทนใดๆจะมีเพียงก็แค่ความสุขทางใจที่ตนเองนั้นตั้งใจในการช่วยเหลือสังคมยิ่งในช่วงเกิดการระบาดไวรัสโควิด -19 ในประเทศไทยสาวเกรซก็เป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงที่ทุ่มเทแรงกายแรงใจด้วยการเข้าไปช่วยเหลือดูแลผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิดที่ศูนย์กีฬาบึงหนองบอนโดยเจ้าตัวเคยโพสต์ข้อความไว้อย่างน่าชื่นชมว่าเหนื่อยคืออะไรไม่รู้จักหรอกรู้แต่คนไข้ต้องดีขึ้นในทุกๆวันตั้งแต่ก้าวเข้ามาอยู่ในศูนย์พักคอยเราทุกคนที่นี่ทุกฝ่ายทุกแผนกหวังแบบนั้นเรียกได้ว่าเป็นตัวจริงที่ทำความดีเพื่อประเทศไทยมาอย่างยาวนานแม้จะเป็นเพียงผู้หญิงตัวเล็กๆแต่ด้วยจิตใจอันงดงามทำให้สาวเกรซเป็นที่รักของผู้ป่วยที่เข้าไปรักษาตัวไปโดยปริยายล่าสุดเกรซได้โพสต์ภาพในบรรยากาศขณะที่ผู้ป่วยในศูนย์พักคอยร่วมกันเซอร์ไพรส์วันเกิดครบรอบ 28 ปีในวันที่ 27 กันยายน 2564 โดยสาวเกรซได้เผยถึงความประทับใจในครั้งนี้ว่ากำลังเช็คสัญญาณชีพคุณลุงพิการทางด้านสายตาอยู่ๆคนไข้ก็ร้องเพลง Happy Birthday ให้คุณลุงเลยพลอยได้ยินแล้วยิ้มไปด้วยเลยคนไข้นี่แหละทำเรามีแรงกายแรงใจที่สุดนะตอนนี้เราจะดูแลพวกคุณต่อไปนะเพราะเราใจฟูมากปลอน้องๆมีการบังคับพี่ปานให้ถ่ายรูปตอนถอดชุดให้อีกเรื่องราวดีๆก่อนนอนเนอะ